รีวิว 125 LED ของจ็อบนะผมนี่ ที่ไปทริปกับเราลูก 65 ชัก 5 มั้งถ้าจะไม่ผิด ก็เดี๋ยวไปถามที่เจ้าของรถกันดีกว่านะคุณดู ก็ที่ของกันมาเยอะนะครับที่ไปทริปกับผมนะ จริงๆรถจ็อบมันแรงนะ แต่แค่ว่ารถผมมันแรงกว่าแค่นั้นเอง
ชอบ
เพื่อนออก LED เยอะ
ชอบเลย
ชอบด้วยชอบ LED ทรงมันสวยใช่ไหมใช่ว่าทรงที่ตอนที่เต้าหู้ทำฝังระบบใหม่ๆอะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะครับ วันนี้เรามาขายบ้านครับ ใครไม่มีบ้านอยู่ก็สามารถซื้อบ้านหลังนี้อยู่ได้นะ ไม่ใช่ละไอสัตว์ ก็วันนี้นะครับตามเรียกร้องนะครับ ขออยากดู 125 LED ของจ็อบไล่กล้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิว 125 LED เป็นไง โคตรเท่สีแดงด้วย นั่น MSX ไม่ใช่ละเอาสาระแล้วรอบนี้เอาสาระจริง ก็เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิว 125 LED ของจ็อบนะผมนี่ ที่ไปทริปกับเราลูก 65 ชัก 5 มั้งถ้าจะไม่ผิด ก็เดี๋ยวไปถามที่เจ้าของรถกันดีกว่านะคุณดู ก็ที่ของกันมาเยอะนะครับที่ไปทริปกับผมนะ จริงๆรถจ็อบมันแรงนะ แต่แค่ว่ารถผมมันแรงกว่าแค่นั้นเอง <laughs> ไม่ใช่มันคนละเวทไง รถน้องมันชัก7ไง รถผมมัน ไม่ใช่รถพี่อะ รถพี่มันชัก7แต่รถจ็อบมันชัก5มันก็ไม่แปลกหรอกที่ว่ารถผมมันจะเปิดคันเร่งแล้วมันจะไปไวกว่ารถชัก5นะก็เพราะว่าปกติแล้วที่เห็นจำไอ้คลิปนั้นได้ไหมไอ้คลิปที่ CBR ที่ว่าผมขี่650ไปทริปกาแฟรถไอ้จ็อบมันก็อยู่หัวกลุ่มนะคนดูโอเคเดี๋ยวพามารีวิวไปไปดูรีวิววันนี้ครับจ็อบไล่กล้วย นี่คือต้องบอกว่าน้องนี่ตั้งแต่MDX แล้วก็บังลมนะคนดูคือมันขี่ตามกันมาทุกรุ่นเลยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยมันมาจบที่125 LED นะ มันขายบังลมเพื่อมา LED ครับคนดูคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ <laughs> จับมาเป็น LED นะก็คือเดี๋ยวจะพามารีวิวเลยคือ ยืมรถน้องมันมาเยอะแล้วคือไม่รู้ว่า รถน้องนี่ตอนนี้คืออาการเป็นยังไงนะจบที่ลูกอะไรนะคอไม่โคตรใหญ่เลยโอเคเดี๋ยวพาไปดูนะจ๊อบมา พาพี่มารีวิวหน่อยคือเดี๋ยวขอฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นนี่ไปซื้อมาได้ไงเนี่ย
ก็ เห็นเพื่อนขี่
อ๋อเห็นเพื่อนขี่ LED เยอะ
ชอบ
เพื่อนออก LED เยอะ
ชอบเลย
ชอบด้วยชอบ LED ทรงมันสวยใช่ไหมใช่ว่าทรงที่ตอนที่เต้าหู้ทำฝังระบบใหม่ๆอะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นเลยเห็นเต้าหู้
อ๋อ เห็นเต้าหู้ทำ
เต้าหู้ เห็นเต้าหู้ทำ
ก็เลยแบบตามเต้าหู้ จัดไป
สวยดี
ก็มาอะไรคือรถมันจะไม่มีอะไรเยอะนะคนดูเพราะว่ามันเป็นตลอทรงแว้นก็ข้างบนมีโกฟาท็อป ไว้ไม่รู้ว่าช่างจ็อบเขาต่อไงนะคนดูคือต่อตรงรอบมากรอบเดินพันก็คือเดินพันไม่เหมือนรถผมอะรถผมแม่งเดิน 4-5 พันบิดที 18,000อย่างเงี้ย แม่งต่อยังไงไม่รู้
จะรั่ว
มันต่อยากนะคนดูแล้วก็มีนี้ปลอกแฮนด์เป็นเอลิเต้มั้งอันเนี้ย
ใช่ใช่
ปลอกแฮนด์เป็นเอลิเต้มันก็จะหนึบๆมือนะ ปลอกแฮนด์จะเป็นเอลิเต้หนึบๆมือ แม่งร้องวีดเลยว่ะเฮ้ย ก็ทีนี้นะครับข้างล่างนะคนดูข้างล่างก็ นี่ข้างล่างก็จะมีปั๊มเป็นปั๊มเดิมของ105 LED มันจะสวยเพราะว่ามันเป็นสีเทานะคนดู มันสีเงี้ยมาอยู่แล้วมันก็เลยไม่เหมือนพวกปั๊ม110ที่ติดรถมามันจะเป็นสีทองมันจะไม่ค่อยสวยหรอกไอ้ปั๊ม LED มันติดดีอย่างนี้แหละแล้วก็จะมีจานจูปิเตอร์นะ ไม่ต้องลอง spacer ข้อดีของมันเนี่ยแหละ แล้วก็ล้อเป็น DID นะจ๊อบมันชอบพวกล้อเก่าๆปีลึกๆเงี้ยมันชอบ DID ส่วนผมชอบคอมดาวเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะพูดเฉยๆ ส่วนนี้นะครับผมส่วนชุดหัวสี่วาล์วมันก็จริงแต่ก่อนอ่ะจ๊อบมันเป็นหัว high speed นะคุณดูแล้วก็ทีนี้ก็ด้วยความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยมันก็เลยมาเป็นฝานี้เฮ้ย ไอ้จ๊อบรถจ๊อบแม่งเอากองบังลิ้นอยู่เหรอใช่ ไม่ให้ขี้ฝุ่นมันเข้านะแล้วมันดูดมันยังดูดสดใช่ป่ะเดี๋ยวมันแค่
ไม่ใช่กองไม่ใช่กอง
อ๋อปากแต่
ใช่
ใส่ปากแต่โถก็นึกว่าใส่นี้นะแล้วก็ฝาเครื่องก็มันไม่ใช่ฝา M นะครับคนดูมันเป็นฝา LED นะ ใช่ฝา LED มันจะอ้วนๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ทีนี้ก็เป็นท่อ DS4 นะครับผมก็คือแดงสาย4นั่นเองก็คือแดงสาย4ใบนี้จ๊อบมันสั่งผิดสเปคป่าวะในเฮียมันใหญ่จังอะ ป่าหรอกคนดูมันเป็นแป๊บตะแกรงนะคือแป๊บตะแกรงมันต้องโล่งหน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันจะวิ่งไม่ได้ท่อใบนี้ที่ได้มาเท่าไหร่จ๊อบ
เออ ทำไปปลาย
3,000 ปลายๆนะก็ไม่หนีเวฟอะไรแล้วก็โช้คหลัง YS ตัวนี้เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เลเซอร์YS Laser แต่ก่อนคือฮิตมากเลยนะยุคที่ YS ทำตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ย YS เขาชอบ พิลึกพิกลนะคือเขาตัวไหนขายดีเขาเลิกผลิตแล้วเขาก็มาทำเป็นกระปุกดำนะ ตอนนี้กำลังมีแต่รุ่นตัวเนี้ยคือเป็น limited เลยนะจ๊อบขายอยู่ทักเฟซหาจ๊อบได้ มันจะเพราะว่าจ๊อบมันจะเอารถเตี้ยลงกว่านี้ไงถ้าส่งไปตัดแกนนะมันก็เสียดายใช่ป่ะล่ะเพราะว่า YS เขามีมาตรฐานเซตมาของเขาแล้วอยู่ๆเราไปทำเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีกว่ามาตรฐานนะ แล้วก็ยางหลังนะเพราะว่าใส่เป็นเบอร์เดียวผมเลยเป็นลายข้าวโพดเบอร์200นะคือรถตลอรถทิปต้องใส่เบอร์นี้อยู่แล้วถ้าใส่เล็กกว่าเนี้ยคือมันก็เร็วก็แรงแหละแต่ว่ามันไม่เอาถนนเนี่ยแหละข้อเสียมัน เบาะเป็นของใครวะ หรือว่าเบาะเทียมมะเนี่ย เบาะใครวะเนี่ย
บอกใครไม่ส่งไปทำที่กรุงเทพ
เอ้ยใช่เหรอเฮ้ยใช่งั้นก็น่าจะเบาะเดียวกับพวกที่เอ็กแม็กก็ส่งไปไอ้ยุ้ยอะไรนะ เฮียยุทธอะไรนะอ๋อนุ้ย46เนี่ยใช่ นะแล้วก็ทีนี้ก็ใส่บังโซ่หมกสเตอร์พร้อมนะครับไม่ให้ใครเห็นว่าสเตอร์เบอร์อะไรคือจริงๆเอารถจะมันเนียนมากนะคุณดู รถมันเนียนเหมือนรถเดิมอะแต่จริงๆแล้วข้างในแม่งเพียบเลย ดูดิเสื้อหล่อมันก็ไม่ใส่แม่งใส่ไปเกณฑ์เป็นตึกดูโห เกณฑ์กี่มิลวะเนี่ย คือคนดูอย่าตกใจนะว่าทำไม ไอ้พวก LED ประวานเนี่ยหรือ MX เนี่ยมันใส่ประเก็นได้ยาวขนาดนี้เพราะว่าหนึ่งเลย MX อะพวกบล็อกบอดี้ S4 S5 เนี่ยเสื้อมันสั้นพอมันทำชักยาวมันก็เลยต้องหนุนประเก็นยาวขึ้นนะครับนี่แหละแค่นั้นแหละความรู้ใหม่ เดี๋ยวใครแม่งหาว่ารถไอ้จ๊อบแม่งชัก10 ชัก10ชัก4ไม่ใช่ครับรถมันชัก5แต่แค่ว่ามันต้องหนุนอันนี้เยอะแล้วก็รถจ๊อบแปลงนี่ผมเป็นเจ้าของรถแล้วเนี่ย รถจ๊อบแปลง
รู้ทุกอย่าง
ชุดไฟเป็น S4 นะคนดูเพราะว่า S5 มันเบาบางนะมันเป็นเขี้ยวแต่เนี้ยแปลง S4 เรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นปลั๊กอันนี้ตรงรุ่นชิวๆเลยเป็นไงแล้วก็มี regulate นะครับผมเป็นงานแท้จาก HYB เลยสุดยอดแม่งใส่แล้วดูรวย ใส่แล้วดูรวยนะปั๊มติ๊กก็ มีแล้วของเล่นเป็นปั๊มติ๊ก20 บาร์ เห็นนะน้ำมันใช้เป็นออกเทน100นะครับใส่กิ้งเลย ก็
หาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะรถไม่ อันนี้เป็น step อะไรครับ6 6 6 4 6 5ชัก 5
65 5ชัก 5
ไหนสตาร์ทให้ฟัง
เอา
เอา โอเคครับอดดู ไม่มัน อุ้ย เดินเงียบๆ เป็นไงโคตรเล้า ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าป้าที่ขี่ผ่านไปสนใจทำเครื่องก็ติดต่อจับ <laughs> นะครับผม ถ้าป้าอยากโมรถไฟฟ้าผมมีที่นะครับถ้าสนใจโมให้บิดทีรับลูกหลานโคตรไวก็ถ้าพูดถึงแล้วจ๊อบจบรถไปเท่าไหร่ step นี้
3ประมาณ40,000
ประมาณ 40,000 ใช่ไหมรวมทุกอย่างแล้วรวมท่อพร้อมขี่ โอเคนะคนดูก็ใครสนใจ step นี้ก็จบไป 40,000 นะก็เอาเฟซจ๊อบไปนะเพราะว่าผมไม่มีเฟซช่างจ๊อบ ไม่เคยมีเฟซพี่ดินเลย ก็นี่แหละประมาณนี้ LED สำหรับใครที่คาใจว่าเฮ้ยทำไมรถน้องแม่ง แรงจังนะก็นี่เลย65ชัก5คัดตีนด้วยประเด็นแค่นั้นแหละก็ฝากไว้1คันนะผมรถไร้กล้วยก็อย่าไปมโนกันเอาเองว่าคันนี้เป็น70ชัก7มั่ง66ชัก7มั่งนะอันนี้ก็บอกหมดเลยรีวิวให้ดูหมดใช้อะไร
ไม่หมก
ไม่มีหมวกนะ
บอกหมดไม่มีหมก
ก็ทำมาแก้ได้แค่นั้นแหละใครอยากโดนใครโดนแซงไปก็มาแก้ได้นะแค่ประมาณนั้นโอเคไปละ